สวัสดีค่ะ คณิตศาสตร์เรื่องการหารสั้นแบบลงตัว การหารคือการแบ่งออกหรือการเอาออกครั้งละเท่าๆกัน หลายๆ ครั้งจนได้ค่าเศษเป็นศูนย์ เรียกว่าการหารลงตัว แต่ถ้าค่าเศษไม่เป็นศูนย์ เรียกว่าการหารไม่ลงตัว การหารสั้นคล้ายกับการหารยาว ต่างกันคือ มีความกระชับ ใช้การคิดเลขในใจ ช่วยฝึกทักษะการคำนวณเลขให้คล่องขึ้น ด้านการคูณ การลบ ตัวอย่าง กำหนดให้ 87,672 หารด้วย 6 เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ 87,672 คือตัวตั้ง 6 คือตัวหาร เครื่องหมายแสดงการหารสั้น เติมตัวเลขลงในเครื่องหมายแสดงการหารสั้นได้ดังนี้ ตัวหารคือเลข 6 ดังนั้นจะใช้สูตรคูณแม่ 6 6 คูณอะไรได้ 8 ในหลักหมื่นจะไม่มี แต่ใกล้เคียงคือคูณ 1 ครั้งได้ 6 ใส่เลข 1 ในหลักหมื่น นำ 8 ลบ 6 เหลือ 2 นำเลข 2 ทดไว้ที่หลักพัน เป็น 27,000 6 คูณอะไรได้ 27 ในหลักพันจะไม่มี ใกล้เคียงคือคูณ 4 ครั้งได้ 24 ใส่เลข 4 ในหลักพัน นำ 27 ลบ 24 เหลือ 3 นำเลข 3 ทดไว้ที่หลักร้อย เป็น 36 ร้อย 6 คูณอะไรได้ 36 ในหลักร้อย คือคูณ 6 ครั้งได้ 36 ใส่เลข 6 ในหลักร้อย นำ 36 ลบ 36 เหลือ 0 นำเลข 0 ทดไว้ที่หลัก 10 เป็น 70 6 คูณอะไรได้ 7 ในหลัก 10 จะไม่มี ใกล้เคียงคือคูณ 1 ครั้งได้ 6 ใส่เลข 1 ในหลัก 10 นำ 7 ลบ 6 เหลือ 1 นำเลข 1 ทดไว้ที่หลักหน่วย เป็น 12 หน่วย 6 คูณอะไรได้ 12 คือคูณ 2 ครั้งได้ 12 ใส่เลข 2 ในหลักหน่วย นำ 12 ลบ 12 เหลือ 0 คำตอบคือ 14,612 คุณครูมีแบบฝึกหัดทบทวนความรู้ ให้นักเรียนได้ฝึกคิดแสดงการหารสั้น นักเรียนสามารถตรวจคำตอบได้ในหน้าถัดไป